เอ้ยเช้าแล้วเนี่ย เอ้ยกี่โมงแล้ววะเนี่ยเออเจ็ดโมงเช้า เอ้ยไปล้างหน้าหน่อยกันจะได้สดชื่น เอ้ยแล้วเดียตื่นยังเนี่ย ยังเลย อ้าวพี่ตื่นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ตื่นตั้งนานแล้วแหละ เพราะว่าแกมาตื่นสายยังไงล่ะเอิร์ธเอาหน้าผมก็เป็นแบบนี้แหละ เออเอิร์ธเมื่อคืนแกได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าอ่ะ เสียงมาจากเตียงแกน่ะ ยังตุบตุบตับตับอ่ะ แกทำอะไร ผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะพี่ ผมนอน เออใช่เถอะสงสัยพี่คิดเอง เดียเธอได้ยินไหมฮะอะไรนะ เฮ้ย เอาล่ะนักโทษ ได้เวลาทำงานแล้ว เฮ้ยทำงานอีกแล้วเอ้ย เอาล่ะ ออกจากห้องขังได้ เฮ้ย เอาล่ะ ฉันจะแบ่งงานให้พวกแกทำ นักโทษเดีย ไปทำเกษตร อีกแล้วเหรอ ส่วนแกนักโทษเอิญไปทำความสะอาดห้องน้ำทำไมชอบเอางานสกปรกมาให้ฉันทำเนี่ย หุบปากซะ แกไม่มีสิทธิ์เลือก อุ้ย ส่วนแกนักโทษเอิร์ธไปทำงานตัดไม้ มีอย่างอื่นที่ทำไหมครับ มีทำความสะอาดคุกใต้ดินกับขุดแร่แล้วไปตัดไม้ดีกว่า เฮ้ย ว้าวุ่นเลยทีนี้ เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยตายสิ เฮ้ย วันๆทำแต่งานเลย เอ้ยแต่ก็ช่างเถอะ แล้วไอ้โตมันไปไหนวะเนี่ย ไม่เห็นมาทั้งวันแล้วเนี่ย เฮ้ย ช่างเถอะ เอ้ยอ้าวเดียเธอมาแล้วเหรอ ใช่ฉันมาแล้วล่ะ โอ้โห ขี้ตายังติดอยู่เลย เฮ้ย ไม่ต้องยุ่ง เฮ้ย ผมมาแล้วครับคุณตำรวจ เอาล่ะนักโทษเอิร์ธไปตัดไม้ ให้เรียบร้อย ครับ โย่คุณสกาย ไงเอิร์ธมาทำอะไรเนี่ย มาตัดไม้ดิครับ เห็นผมทำอะไรอยู่ เออ ช่างเถอะ โอ้ย ขวานก็ใกล้พังแล้ว ขอขวานใหม่แล้วแล้วกัน เฮ้ย เอ้ย ชึบ โอเค แล้วก็เอา เอ้ย ปุ๋ย ชึบ แล้วก็ต้นนี้แล้วกัน เฮ้ย เอ้ย ตัดไปก่อน ชึบ ชึบ เอ้ย วันวันทำแต่งาน โอ้โอ้โอ้ย เฮ้ย ชึบ เอ้ย ชึบ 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 เออ คุณสกาย เรื่องฆาตกรไปถึงไหนแล้ว ยังเลยอ่ะ ยังไม่คืบหน้าเลยซ้ำอ่ะ เอ้ย นี่มันจะครึ่งปีแล้วนะคุณสกาย เออ ฉันรู้ เพราะว่าไอ้ฆาตกรนั่นน่ะ มันใส่หน้ากากปิดบังตัวเองน่ะ มันก็เลยสืบยากน่ะ แถมก็ไม่มีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมด้วยนอกจากมีดที่มันทิ้งไว้อ่ะ เฮ้ย ก็จริงนะ เฮ้ย ชึบ เอ้ย ชึบ เฮ้ย ชึบ ชึบ เออเออฉันมีเรื่องจะถามฮะถามว่าอะไรคุณสกายพี่สาวแกโสดหรือเปล่าฮะ พี่สาวผมเหรอก็โสดนะไม่มีใครเอาด้วยซ้ำอะเพราะว่าเป็นคนขี้บ่น และเป็นคนที่หัวร้อนมากหัวร้อนเลยเหรอเออ ผมเตือนนะคุณสกายทำไมเหรอถามทำไมเปล่าเปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร เฮ้ย ชึบชึบ ชึบชึบ เอ้ย ชึบต้นไม้ก็อยู่สูงเหลือเกินเอาล่ะนักโทษเอิร์ธพอแค่นี้ก่อน เอาของเก็บในกล่องได้ครับ เฮ้ยชึบ ชึบ ชึบชึบชึบ เอ้ย เออ เออแล้วผมต้องไปไหนต่อกินข้าวอ๋อ เออเอิร์ธเห็นไอ้โตไหมอ่ะไม่เห็นเลยนะคุณสกายวันเนี้ย ทั้งวันเลยไม่รู้มันไปไหน อาจจะไปสืบเรื่องของฆาตกรก็ได้มั้ง ตามที่คุณสกายบอกเลย เฮ้ย เอ้ย โอ้ยสะดุดฮะ โอ้ยนี่นายจับเราฉันเหรอเออแกคนโรคจิตโอ้ อุ้ยเบรกเอ้ยอย่ามายุ่งกับฉันไอ้คนโรคจิต เฮ้ยเอิร์ธเป็นอะไรหรือเปล่าเป็นดิคุณสกายเจ็บชิบหายเลยอ่ะ แล้วเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมสะดุดก้อนหินเนี่ยแล้วมือผมเผลอไปจับหน้าอกเดีย นิ่มไหม นิ่มกว่าหมอนที่คุณสกายใช้นอนอีกอ่ะใหญ่ไหม แตงโมโอ้พระสงฆ์แม่เธอน่าจะให้มาเยอะนะเนี่ย เออจริง โอ้ย เอานะเดี๋ยวเอายาแก้ปวดให้กินแล้วกันนะเอิร์ธเออรู้ เอ้ยอุ้ย เอิร์ธเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ทำไมเดียถึงตบหน้าแก เออก็คือผมสะดุดก้อนหินแล้วมือผมเผลอไปจับหน้าอกเดียน่ะ แกตั้งใจหกล้มเองหรือว่าแกหกล้ม หกล้มดิพี่ผมสะดุดก้อนหินอ่ะ แน่ใจแน่ใจสิพี่แล้วพี่มาหาผมทำไมหรอฉันไม่ได้มาหาแกฉันมาหาไอ้สกาย เออชิบหายแล้ว เอิร์ธไปกินข้าวก่อนไปพี่มีเรื่องที่จะคุยกับคุณสกายโอเคพี่ โอ้ยผู้หญิงอะไรวะมือหนักชิบหายโอ้ยล้างมือหน่อยแล้วกัน เฮ้ย เออไปเดียเคยฆ่าคนนี่หว่ามือก็เลยหนัก เฮ้ย เออแม่ครัว แม่ครัว ว่าไงนักโทษเอิร์ธจะกินอะไรล่ะวันนี้ เออผมขอขนมเค้กได้ไหมขนมเค้กเหรอ ก็ได้แป๊บนึงเอาดินักโทษเอิร์ธขอบคุณมากครับอ้าวยูมิ ไงเอิร์ธ ไปไหนมาเนี่ยทั้งวันเลยเนี่ยไปสืบเรื่องฆาตกรมา อ๋อสืบเรื่องฆาตกรเหรอใช่แล้วหน้าแกเป็นอะไรเนี่ยสีแดงเลยเนี่ย โดนตบมาใครตบเดียโอ้ ไม่ทำยังไงให้โดนตบเนี่ยฉันเผลอไปจบเอ้ยไปจับหน้าอกเดียมาฮะเผลอจับหน้าอกเป็นไงใหญ่ไหมใหญ่กว่าของแกแล้วกันอ่ะอ้าวเฮ้ย เฮ้ยช่างเถอะเป็นไงเรื่องฆาตกร ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยอ่ะ เบาะแสเพิ่มเติมก็ไม่มีอ่ะเฮ้ยแล้วก็สืบต่อไปแล้วกันนะ ไม่ก็ช่วยคุณสกายสืบอ่ะเออได้ได้ยอมยอมยอม เฮ้ยหวานเหลือเกินก็มันเป็นเค้ก มองอะไรไอ้โรคจิต เอ้ย แกโดนเดียเกลียดอีกแล้วเนี่ยเออเดี๋ยวก็หายเกลียดเองนั่นแหละ เออคุณสกาย ว่าไงพาผมไปโรงพยาบาลหน่อยดิทำไมอ่ะไปเอายาแก้ปวดอ่ะเจ็บ เฮ้ย เออได้ได้ได้ เฮ้ย เฮ้ยแค่เผลอจับหน้าอกทำไมต้องต้องตบหน้ากันด้วยวะ โอ้ ก็ไม่อยากจะจับหรอกเออจริงไหมคุณสกายจริงจริงจริงเฮ้ยวันนี้ไม่มีคนไข้เลยแฮะแต่ก็ดีแล้วล่ะจะได้พักงาน เฮ้ย แกเองสินะที่เป็นคนรักษามันอ่ะ ฮะเสียงใครอ่ะ ฮะนี่แกเป็นใครเนี่ยแต่หน้าตาคุ้นๆเหมือนอยู่ในป้ายประกาศจับ จะบอกนะว่าแกคือฆาตกรคนนั้นอ่ะใช่ เออแกแกต้องการอะไร ต้องการชีวิตแก อย่านะอย่าเข้ามา ตายซะ อย่าหวังว่าจะมีชีวิตรอดไปรักษามันอย่านะอย่าเข้ามา ตาย ใครก็ได้ช่วยด้วยแล้วคุณสกายแล้วหมอออมอยู่ไหนเหรอน่าจะอยู่ห้อง คนไข้มั้งเออใช่เฮ้ย ไอ้ฆาตกร ฮะ ไม่ได้เจอกันสักนานนะนักโทษเอิร์ธแกทำอะไรหมอออมน่ะ ฮึ ฉันขอรับชีวิตขอขอผู้หญิงคนนี้ไปแล้วกันนะแก ฉันจะพาทุกสิ่งทุกอย่างไปจากแกเองไอ้เอิร์ธ หยุดนะเว้ย แล้วค่อยเจอกันใหม่ ไม่ หมอออมหมอออม ทำใจดีไว้ก่อนนะครับคุณสกายไปตามหมอคนอื่นมาเออได้ได้ได้ หมอออมอย่าพูดไปอะไรนะครับ ฉันไม่ไหวแล้วล่ะเอิร์ธ คุณหมอออมอย่าพึ่ง อยู่กับผมก่อน ไม่